เปิดฉากจะเจอพระเอกมีนามว่าสุกาลา คนขับสามล้อคนซื่อ ทั้งชีวิตไม่เคยมีแฟน และด้วยความที่เขาเป็นคนซื่อไม่ค่อยทันคน เลยมักจะโดนลูกค้าหลอกนั่งรถฟรีอยู่เป็นประจำ และในขณะเดียวกัน เขาก็มักโดนเพื่อนบูลลี่ เรื่องที่เขายังโสดซิง ไม่เคยซีดอุยบือๆสักครั้ง แม้แต่โดนตัวผู้หญิง เขาก็ไม่เคยทำด้วยซ้ำ นั่นก็เพราะพระเอกมีความเชื่อทางศาสนา ว่าต้องแต่งงานกันก่อนถึงจะทำเรื่องแบบนั้นได้ ซึ่งอีกไม่นานเกินรอ เขากำลังจะได้แต่งงาน เพราะเขาโดนคุมถุงชนกับหญิงสาวที่แม่หาให้ แต่เพื่อนก็ยังปามาสแถมขู่พระเอกว่าถ้าซีดอุยบือๆไม่ดี ให้ความสุขแฟนสาวไม่ได้ เขาต้องโดนเธอทิ้งแน่ๆ พระเอกคนซื่อก็เชื่อ กลัวคำขู่ของเพื่อนซะงั้น หลังจากนั้นไม่นาน พระเอกก็ได้แต่งงานกับสาวสวยที่แม่หาให้ ซึ่งเธอก็คือนางเอก มีนามว่าลักษมี เป็นสาวขี้อายพูดน้อย ยังไม่เคยมีแฟนมาก่อน แล้วเธอก็ต้องย้ายบ้านมาอยู่กับครอบครัวพระเอก ซึ่งมันเป็นห้องเล็กๆ ที่เขาอาศัยอยู่กับพ่อแม่ เป็นบ้านที่ดูคับแคบ โคตรจะไร้ความเป็นส่วนตัว และด้วยความที่แม่เป็นคนเจ้ากี้เจ้าการชอบบงการชีวิตคนอื่น วันแรกที่ได้สะใภ้แม่ก็ใช้นางเอกไม่พัก ในขณะที่พ่อกับแม่ก็ดูทีวีเสียงดังลั่นบ้าน พระเอกก็ไม่พอใจที่แม่ใช้นางเอกเหมือนทาส แต่เขาก็ได้แต่เงียบ เพราะเขาเองก็ยังกลัวแม่ แล้วในคืนนั้น พระเอกก็แต่งตัวหล่อเตรียมซีดอุยบือๆครั้งแรก ซึ่งเขาก็ยังกังวลนึกถึงแต่คำขู่ของเพื่อน เขาเลยเสริมความมั่นใจแอบกินยาพลังม้าซะงั้น ซึ่งเขาก็ตั้งใจว่าเขาจะแอบบือๆกลางดึกรอให้พ่อกับแม่หลับก่อน แต่ทว่าพ่อแม่ดันติดดูทีวีไม่พัก พระเอกก็รอจนดึกบอกพ่อแม่ให้นอนสักที จนเขาอารมณ์เสียขู่จะพังทีวีสักวัน จนกระทั่งกลางดึกระหว่างพ่อแม่นอนหลับ พระเอกก็เริ่มจู่โจม แตะต้องตัวนางเอกครั้งแรก แต่ระหว่างเข้าได้เข้าเข็ม นางเอกก็กรีดร้องลั่น เพราะเธอดันตื่นเต้นที่ทำอะไรแบบนี้ครั้งแรก ซึ่งแม่ก็บ่นชุดใหญ่ และเธอก็เหมือนจะรู้ว่าพระเอกจะแอบบือๆ ก่อนเธอจะสั่งให้พ่อไปนอนข้างพระเอกซะงั้น ซึ่งเขาก็ได้แต่เซ็ง อดซีดอุยบือๆคืนแรก รุ่งขึ้น พระเอกก็เริ่มกังวล นึกถึงแต่คำขู่ของเพื่อน พ่อแม่ก็ไม่ไปไหน ยังนั่งดูทีวีเช่นเคย พระเอกก็ได้แต่เซ็ง ได้แต่แอบนั่งมองนางเอก ที่ตื่นมาทำหน้าที่ ทำงานบ้านทุกอย่างแทนแม่ ซึ่งเขาก็ดูคิดมาก ที่เขาไม่มีโอกาสได้สวีทกันแบบส่วนตัว ซ้ำร้ายยิ่งกว่านั้น จู่ๆน้องสาวพระเอกดันขอกลับมาอยู่บ้าน พอแม่สามีเธอใช้งานเธอไม่ต่างจากทาส สามีก็ฟังแต่แม่ เธอเลยขอเลิกกับเขาและย้ายกลับมาอยู่ที่บ้าน พระเอกก็ยิ่งเซ็งหนักที่บ้านต้องมีสมาชิกเพิ่ม หลังจากนั้นมาการสวีทกับนางเอกมันก็ยากขึ้นอีกหลายเท่า เพราะเธอต้องอยู่ในบ้านคอยรับใช้แม่กับน้องสาว พระเอกก็ยิ่งเครียดหนัก นึกถึงคำที่เพื่อนขู่ว่า ถ้าแฟนไม่มีความสุข เธอต้องทิ้งเขาไปแน่ๆ พระเอกก็เริ่มจิตตก กลัวจะต้องเสียแฟนคนแรก ระหว่างที่ไปทำงาน เขาก็แอบโทรหานางเอก เพื่อจะคุยปรับความเข้าใจ ซึ่งเขาก็ขอโทษที่เมื่อคืนทำเธอตกใจ ก่อนเขาจะพูดคำหวานเหมือนหนุ่มสาวที่เริ่มจีบกัน แต่ระหว่างทั้งคู่สวีท แม่พระเอกก็ขาดความสุข เธอแย่งมือถือไปคุย สั่งให้เขาแวะซื้อกับข้าว พระเอกก็ได้แต่เซ็ง แต่เขาก็ยังดีใจที่เขาได้มีโอกาสคุยสวีทกับนางเอกบ้าง แล้วในคืนนั้นเพื่อความเป็นส่วนตัว พระเอกก็กั้นที่นอนด้วยกระเป๋าเดินทางน้องสาว จนทุกคนหลับ พระเอกก็เริ่มบือๆอีกครั้ง เขาเริ่มจู่โจมนางเอก หวังจะมอบความสุขให้เธอ ทุกอย่างเริ่มไปได้สวย แต่ระหว่างเข้าได้เข้าเข็ม น้องสาวก็ดันละเมอ บอกว่าเธอคิดถึงสามี แถมร้องไห้เสียงดังลั่นบ้าน ทุกคนก็ตื่นกันหมด ซึ่งแม่ก็ปลอบใจน้อง พระเอกก็ได้แต่เซ็ง อดซีดอุยบือๆอีกละ แต่แล้ววันรุ่งขึ้น จู่ๆเขาก็ได้โอกาส ทุกคนจะไปตลาด ปล่อยนางเอกอยู่บ้านคนเดียว ซึ่งแม่ก็ฝากเพื่อนบ้านให้มาอยู่เป็นเพื่อนนางเอก พระเอกก็ไม่รอช้า ทำทีไปขับสามล้อ จนทุกคนไม่อยู่ เขาก็กลับมารับนางเอก ซึ่งเขาก็โม้เพื่อนบ้าน บอกว่าแม่ให้กลับมารับ และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เขากับนางเอกได้สวีทกันแบบส่วนตัว เขาพาเธอนั่งรถเล่นก่อนจะเข้าโรงแรมซะงั้น เพราะเขายังเชื่อคำเพื่อนว่าการซีดอุยบือบือคือหน้าที่สามีที่ดี แต่พอไปถึงห้องพระเอกก็ดูประหม่ามาก ก่อนเขาจะมอบของขวัญที่ใช้เงินเก็บไปซื้อให้เธอ แถมเขาสัญญาว่าเขาจะเป็นสามีที่ดีและจะทำให้เธอมีความสุข แล้วเขาก็เริ่มจู่โจม แต่ในระหว่างนั้นดันมีคนเคาะประตูห้อง แล้วเขาก็ต้องช็อกเพราะตำรวจจะมาจับเขา แต่ความจริงแล้วตำรวจเข้าใจผิดจะจับผู้ร้ายผิดคนซะงั้น พระเอกก็ได้แต่เซ็ง เขาหมดอารมณ์สวีทก่อนจะพานางเอกกลับบ้าน พระเอกก็เครียดหนัก เขากลัวนางเอกไม่มีความสุข แถมในตอนกลางดึก เขามักจะเห็นนางเอกแอบร้องไห้คนเดียวอีกด้วย ซึ่งเขาก็ทุกข์ใจมาก กลัวว่าเขาจะเสียเธอไป ซ้ำร้ายยิ่งกว่านั้น เขาก็แทบไม่มีโอกาสได้สวีทกับเธออีกเลย พอแม่จะพานางเอกไปตลาดกับแม่ทุกครั้ง เพื่อสอนเธอจ่ายตลาด วันหลังจะได้มาซื้อแทนแม่ และในขณะเดียวกัน พระเอกก็ไปนั่งดื่ม และปรับทุกข์ให้เพื่อนเขาฟัง ซึ่งเพื่อนก็ดึงสติ บอกพระเอกต้องเลิกกลัวแม่ เพราะเขาไม่ใช่ลูกแง่ มีชีวิตเป็นของตัวเอง และเขาต้องกล้าหาญกล้าตัดสินใจแก้ปัญหา นี่คือหน้าที่สามีที่ดี และจากคำพูดของเพื่อน พระเอกก็เริ่มฉุกคิด นั่นเพราะตลอดชีวิตเขาโดนแม่ควบคุมทุกอย่าง แม้แต่จะมีแฟน แม่ก็เป็นคนเลือกให้เขา แล้วเขาก็ฮึดขึ้นมา เริ่มคิดอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง จนกลับไปถึงบ้าน พระเอกก็เมาหนักมาก ซึ่งในระหว่างนั้น เขาก็เห็นว่าน้องสาวจะใช้นางเอกไปหยิบน้ำ เขาเลยรวบรวมความกล้า ต่อว่าน้องสาวชุดใหญ่ บอกนางเอกไม่ใช่ทาส แต่เธอเป็นคนรักของเขา แถมบอกว่าน้องสาวก็เคยโดนแม่สามีใช้งานเธอไม่ต่างจากทาส จนต้องหนีมาอยู่บ้าน เธอควรจะเข้าใจและเห็นอกเห็นใจนางเอก ทุกคนก็ได้แต่ช็อกที่พระเอกมีปากมีเสียง ก่อนแม่จะเริ่มของขึ้น แต่พระเอกก็ชิงหลับเมาจนน็อกคาที่ซะก่อน จนวันรุ่งขึ้น พระเอกก็ได้สติ ซึ่งเขาก็รู้สึกผิดที่พูดจี้ใจดำน้องสาว ก่อนเขาจะไปขอโทษ แล้วเขาก็ได้รู้ว่าน้องสาวกับสามียังรักกันไม่เคยเปลี่ยนแปลง แต่ต้องแยกกันอยู่ เพราะทนแม่สามีไม่ได้ และนั่นทำให้พระเอกนึกถึงเรื่องตัวเองขึ้นมา ซึ่งเขาก็เห็นใจน้องและพยายามจะหาทางช่วย เขานอนคิดมากทั้งคืนว่าจะช่วยน้องสาวยังไง จนวันรุ่งขึ้น พระเอกก็มีแผนไปหาสามีน้องสาวแต่เช้า และสอนให้เขากล้าหาญกล้าเลือกเส้นทางชีวิตตัวเอง ซึ่งเขาก็ทำสำเร็จ น้องเขยยอมมาง้อน้องสาว เขาขอโทษเธอยกใหญ่ ที่ปล่อยให้แม่เขาใช้งานเธอไม่ต่างจากทาส แต่หลังจากนี้ไปเขาจะคอยปกป้องเธอเอง น้องสาวก็เริ่มใจอ่อน แต่แม่ก็ดันช็อต feel วีนลูกเขยไปหนึ่งชุดใหญ่ ที่ปล่อยให้แม่เขาใช้งานลูกสาวไม่ต่างจากทาส แต่ในระหว่างนั้น พระเอกก็กล้าเบรกแม่ บอกว่าตัวแม่เองก็ไม่ต่างจากแม่ลูกเขย พอแม่ใช้งานนางเอกจนเธอไม่มีเวลาส่วนตัว แม้แต่สวีทกับเขา เธอยังทำไม่ได้ด้วยซ้ำ ซึ่งแม่ก็โกรธมาก ได้แต่ทวงบุญคุณกับลูก บอกเป็นผู้ให้กำเนิด ทุกคนต้องเชื่อฟังคำสั่ง พระเอกก็บอกอีกว่า ลูกทุกคนมีสิทธิ์เลือกเส้นทางชีวิตตัวเอง แม่ควรจะปล่อยวาง ปล่อยให้เราเติบโตได้แล้ว และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่พระเอกกล้าเถียงกับแม่ ซึ่งมันก็เป็นจุดเปลี่ยนทำให้แม่ความคิดเปลี่ยนไป เธอเริ่มรู้สึกผิดที่เคยควบคุมชีวิตลูก หลังจากนั้นน้องสาวพระเอกก็ตัดสินใจย้ายกลับไปอยู่กับสามี ซึ่งคำพูดพระเอกทำให้เธอกล้าตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิตตัวเอง เวลาต่อมาพระเอกขับสามล้อจนดึกเพราะอยากเก็บเงินไปซื้อบ้าน แต่หลังจากเลิกงานเขาก็เจอลูกค้ากลุ่มหนึ่งให้พาเพื่อนไปส่งโรงพยาบาล พระเอกก็จำใจรับทั้งที่เขาอยากกลับบ้านแล้ว ซึ่งในระหว่างนั้นเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น พวกมันเป็นมิจฉาชีพทำลายพระเอกจนน่วมก่อนจะปล้นจนเขาหมดตัว แล้วเขาก็กลับบ้านด้วยสภาพสะบักสะบอม ระหว่างนางเอกทำแผล จู่ๆเธอก็น้ำตาไหล โดยที่เธอไม่ทันรู้ตัว ซึ่งเธอก็คิดว่านี่คือความห่วงใยและความรักที่มีต่อเขา นางเอกยังรู้อีกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาอยากจะทำให้เธอมีความสุขมาโดยตลอด ก่อนเธอจะขอบคุณด้วยการมอบจูบแรกให้เขา หลังจากนั้นมาทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น แม่เขาเลิกใช้นางเอกปล่อยให้เธอได้มีอิสระ ซึ่งนั่นทำให้พระเอกมีเวลาสวีทมากขึ้น เขามักพาเธอไปเที่ยวออกไปเจอกับโลกภายนอก ซึ่งในระหว่างนั้นทั้งคู่ก็ได้เปิดใจคุยกัน นางเอกก็สารภาพว่าก่อนจะแต่งงาน เธอโดนเพื่อนขู่มาว่า ถ้าให้ความสุขสามีไม่ได้ เขาต้องทิ้งเธอไปแน่ๆ เธอเลยยอมแม่ทุกอย่างเพราะกลัวพระเอกจะไม่พอใจ พระเอกได้ฟังก็ขำ บอกเขาเองก็โดนเพื่อนขู่ เขาเลยเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อรักษาเธอไว้ให้ได้ นางเอกก็บอกอีกว่า เธอดีใจที่ได้เจอเขา ซึ่งเขาดีใจเช่นกัน บอกสิ่งเดียวที่แม่ทำถูก นั่นคือการเลือกเธอให้เขา จบบริบูรณ์ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ วันนี้เราขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ